สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยนะคะ วันนี้แอนอยากจะเชิญทุกคนพาทุกคนมาดูหลังบ้านแอนหน้าหนาวมกราคมนี้ปีนี้นะคะว่าเป็นยังไง ช่วงนี้จะอากาศหนาวนะคะ เป็นหน้าหนาวของที่นี่ค่ะ แล้วก็แต่ว่าเราไม่ได้มีหิมะเหมือนที่อื่นไง เหมือนทางเหนือไง เรามีแต่น้ำแข็ง แล้วก็เลยอยากจะพามาดูน้ำแข็งแถวบ้านค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอก แต่ก็อยากจะพามาดูค่ะ แล้วก็อ้อสามสี่วันที่ผ่านมาก็มีพายุลูกเห็บมาด้วยนะคะ และแอนก็ถ่ายไว้ค่ะ และแอนก็อยากให้ดูว่าลูกเห็บเนี่ยมันลูกเท่าไหน มันน่ารักดีนะคะ เหมือนสาคูเม็ดใหญ่เลยค่ะ แต่ว่านะที่อื่นเคยได้ยินว่าลูกใหญ่เท่าลูกกอล์ฟลูกเบสบอลก็เคยมี แต่ว่าที่เอามาให้ดูวันนี้แอนเห็นเป็นลูกเท่าสาคูเม็ดใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ น้ำแข็งที่อยู่บ่อปลาหลังบ้านน่ะเป็นยังไงด้วย เดี๋ยวอยากจะพาไปดูค่ะ แล้วก็แอนอยากจะพาไปดูต้นมงต้นไม้ของแอนผักอะไรของแอนนะคะว่าแอนมี greenhouse แต่ว่า greenhouse มันก็ยังหนาวมาก แอนก็เลยเอาเขาเข้ามาไว้ในโรงรถ แอนจะพาไปดูค่ะว่าแอนเก็บยังไงนะคะ งั้นเดี๋ยวตามแอนมาดูเลยค่ะ Oh my goodness. Oh my goodness. Oh, cars.
Hmm? Snow!
It's not snow. That call, <laughs> I forgot what they call.
What is that? What is that white thing?
Hail. Hailstorm, honey. Look.
What is the hail for? Can we play with it?
No.
What?
It's gonna hurt.
Why?
มันแข็งอ่ะมันเป็นน้ำแข็งลูก
Why is it hard? Why is it?
มันเป็นน้ำแข็งค่ะ Hail is น้ำแข็งลูก
Why is not snow?
เดี๋ยวจะพาออกไปดูนะคะ นี่ได้ยินเสียงไหม นี่ตรงนี้ตรงบ่อปลานะคะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่สาคูเด้อ น้ำแข็งเลยค่ะเนี่ย น้ำแข็ง ตกลงมาเป็นเม็ดๆเลยเมื่อกี้เนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เจอแค่นี้เอง ตอนดีหายไปละ เหลือแต่น้ำ เหลือแต่น้ำฝนแล้วทีนี้ เฮ้ย วันที่ ยี่สิบสอง มกรานะคะ ช่วงนี้อากาศจะเป็น ยี่สิบ กว่าก็คือเป็นน้ำแข็งนะคะ ต่ำกว่า สามสิบสอง ก็มาดูบ่อปลากันค่ะ ปลาเนี่ยเขาจะไปอยู่ข้างล่างกันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ย นี่นะคะ นี่นะ น้ำ ได้ยินไหมคะ เนี่ย เออ เห็นไหมคะ เนี่ย คือน้ำเป็นน้ำแข็งค่ะ แต่เป็นด้านหน้านะคะ เพราะความหนาของบ่อปลานี้ก็หนามากนะคะ เขาก็จะไปอยู่ข้างล่างค่ะ ไปอบอุ่นอยู่ข้างล่างรักษา เขาจะยังรอดอยู่ค่ะ ปลา ทุกปีนะคะ เขาจะรอดมา มันจะเป็นน้ำแข็งเงี้ยเกือบทุกปี แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะหัก หักอันนี้ให้ดู อ่า อ่า หักละ เห็นไหมคะ อุ้ย นี่ เหมือนกระจกเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ รอบนี้หนาประมาณเท่านี้ รอบก่อนหนา นี่นะคะ หนาประมาณเท่านี้ค่ะ รอบก่อนก็หนาประมาณเท่านี้นะคะ เหมือนกัน ใช้เวลาหน่อยค่ะ กว่าที่มันจะ เห็นไหมคะ นี่ บาดมือได้เลยนะเนี่ย อ่า นี่นะคะ So this is today. Oops, I broke this. You see this? นี่นะคะ อุ๊บ <laughs> น้ำแข็ง น้ำแข็งแตกนี่นะคะ น้ำแข็ง นี่ นี่ค่ะ หนาประมาณเท่านี้นะ นี่ความหนานะคะ นี่ค่ะ บ่อปลาค่ะ <coughs> นี่ ทีนี้เข้ามาในตลาดนะคะ โรงรถหลังบ้าน โรงรถ โรงรถหลังบ้านนะคะ ก็จะมีเปิดฮีทไว้ให้เขานะคะ อันนี้โรงรถ เพราะว่าบ้านเขียว Greenhouse มันไม่รอดค่ะ เลยต้องเอาเขาเข้ามาอยู่ในนี้ อาจจะต้องพังบ้านเขียวออกซะ เออ Greenhouse นี่นะคะ ฮีเตอร์พอจะช่วยได้ค่ะ ตัวเล็กแต่ว่าก็พอให้เขามีชีวิตอยู่นะ นี่ต้นส้มโอ กะเพรานี่น่าจะตายแล้ว น่าจะไม่รอดละ ต้นพริกนะคะ ต้นพริกรักษาให้เขาเขียวอยู่แล้วเดี๋ยวเขาออกมาใหม่ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ลืมกุหลาบหินหรือเปล่าไม่รู้ลูกสาวให้วันแม่ อันนี้ เอ่อผักใบเลื่อยนะคะ ผักใบเลื่อย มันยังไม่ตายรักษาชีวิตมันให้ให้ให้มัน นี้ต้นมะกรูดค่ะ แต่เหมือนจะกลายพันธุ์ไงไม่รู้อะ แต่หลายสิบปีแล้วต้นนี้ อันนี้ก็ต้นมะกรูดค่ะคุณ ขอให้มันไม่ตายนะ ถัดจากฮีเตอร์ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่จอดรถอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ เอ่อ นี่เป็นผักเปรี้ยวไว้กินกับ ไว้กินแทนผักติ้วอะค่ะ มันจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เพื่อนเวียดนามให้มา แล้วก็จะมีลิ้นจระเข้ นะ Mother in law's tongue แล้วก็มี dragon fruit ต้น dragon fruit เอ่อ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวถ้าเลี้ยงมันรอด หน้าหน้าร้อนนะ อาจจะต้องได้ กระจาย ให้เพื่อนให้อะไรได้บ้างนะ ตอนนี้ยัง แล้วก็มีอันนี้ไม่รู้เรียกอะไรนะคะ ให้เพื่อนตลอดเลยค่ะ อันนี้อยู่ได้เป็นหลายสิบปียี่สิบปี แบ่งให้เพื่อนไปยิ่งโตยิ่งออกลูกออกหลานเยอะแยะคุ้มมากค่ะ อันนี้ อยู่ในกระดาษนะคะ โรงจอดรถนะคะ วันนี้ เป็นเช้าวันต่อมานะคะ นี่ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่
Ice.
แต่วันนี้น่าจะบางกว่าเมื่อวาน เห็นไหมคะ ขึ้นมาขึ้นมา
Let's break it.
อืมฮึเห็นไหม เออ พอกันกับเมื่อวานนะ ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะอ้อแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย